ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันลงรายละเอียดในเรื่องที่เอ่อพลิกโฉมความเข้าใจทางฟิสิกส์เลยนะคะ จากข้อมูลที่เราได้มาดูกันเนี่ย คือเรื่องที่ว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยมันสร้างสนามแม่เหล็กขึ้นมาได้ยังไง คือลองนึกภาพว่าเมื่อก่อนไฟฟ้ากับแม่เหล็กนี่เหมือนกับว่าเอ่อเป็นคนละเรื่องกันเลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมากจริง ๆ ครับ การค้นพบของ Hans Christian Ørsted ตอนปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เนี่ยเอ่อมันไม่ใช่แค่เรื่องว้าวในห้องแลบนะ แต่มันเป็นการเปิดประตูสู่ความเข้าใจใหม่เลย ที่ทำให้เรามีเทคโนโลยีไฟฟ้าแทบทุกอย่างที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันนี้เลยครับ
งั้นที่เราจะมาดูกันวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยมันสร้างสนามแม่เหล็กในตัวนำแบบต่างๆ ได้ยังไง แล้วก็แรงที่เกิดขึ้นจากสนามแม่เหล็กนี่มันมีผลยังไงบ้าง มาลองดูกันเลยค่ะ จุดเริ่มต้นเลยนี่มาจากการทดลองที่เหมือนจะบังเอิญเอิญของเออร์สเตดเลยนะคะ คือเขาสังเกตเห็นว่าเข็มทิศที่วางอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันเอ่อมันเบนไป ตอนที่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านลวดใกล้ๆ อันนี้ก็นับเป็นครั้งแรกเลยเนาะที่เห็นเห็นกันเลยว่าไฟฟ้ากับแม่เหล็กมันเกี่ยวข้องกัน
ใช่ครับครับ เป็นรากฐานสำคัญเลยของวิชาแม่เหล็กไฟฟ้าครับ แสดงให้เห็นชัดๆเลยว่า สอง ปรากฏการณ์ที่เออตอนแรกดูเหมือนไม่เกี่ยวกันเลยเนี่ย กลับเชื่อมโยงกันอย่างน่าทึ่งมาก มันเปลี่ยนความเข้าใจพื้นฐานทางฟิสิกส์ไปเลยนะครับตอนนั้น
น่าสนใจมากค่ะ แล้วสนามแม่เหล็กที่ว่าเนี่ยค่ะ หน้าตามันเป็นยังไงคะ ถ้าเกิดเป็นแค่ลวดตัวนำตรงๆธรรมดาเส้นเดียวเลยที่มีกระแสไหลผ่าน
อ๋อครับ ตัวสนามแม่เหล็กเนี่ยมันจะวนเป็นวงกลมรอบๆเส้นลวดนั้นเลยครับ ส่วนทิศทางเนี่ยเอ่อเราใช้กฎมือขวาช่วยจำได้ง่าย ๆ เลย คือกำมือขวา แล้วให้นิ้วโป้งชี้ไปทางเดียวกับทิศที่กระแสไฟฟ้าไหล ทีนี้นิ้วตั้ง สี่ นิ้วของเราที่กำรอบเส้นลวดนั่นแหละครับ คือทิศทางของสนามแม่เหล็กที่วนรอบลวด
อ๋อ ค่ะ แล้วความแรงล่ะคะ ความเข้มของสนามแม่เหล็กนี่มันขึ้นอยู่กับอะไรบ้างคะ
ปัจจัยหลักๆ เลยนะครับ มี สอง อย่าง หนึ่ง คือปริมาณกระแสไฟฟ้าหรือ I ยิ่งกระแสไหลมาก สนามก็จะยิ่งเข้มตามไปด้วย แล้วก็ สอง คือระยะห่างจากเส้นลวดหรือ R ยิ่งเราอยู่ห่างจากลวดมากเท่าไหร่ สนามแม่เหล็กก็จะยิ่งอ่อนลงเท่านั้น พูดง่ายๆก็คือ ความเข้ม B เนี่ยมันแปรตามกระแส I แต่ว่าจะแปรผกผันกับระยะห่าง R ครับ
โอเคค่ะ เข้าใจแล้ว งั้นถ้ากระแสในลวดตรงๆ มันสร้างสนามเป็นวงกลมรอบๆ แล้วถ้าเราเอ่อเอาลวดมาขดเป็นวงกลมล่ะคะ มันจะช่วยให้สนามแม่เหล็กตรงกลางเข้มขึ้นไหมคะ
ใช่เลยครับ ถูกต้องเลย การขดลวดเป็นวงกลมเนี่ยจะทำให้สนามแม่เหล็กมารวมกัน คือมันจะเข้มข้นที่สุดตรงใจกลางของขดลวดเลย ทิศทางก็ยังใช้กฎมือขวาได้อีกแบบนะครับ คือกำมือตามทิศที่กระแสไหลในขดลวดเลย แล้วนิ้วโป้งที่ชี้ออกมานั่นแหละ คือทิศของสนามแม่เหล็กตรงกลางขดลวด ส่วนความเข้มแน่นอนครับ ขึ้นกับจำนวนรอบที่ขดหรือ N แล้วก็ปริมาณกระแส I แต่ว่าถ้ารัศมีของขดลวดหรือ R มันใหญ่ขึ้น ความเข้มก็จะลดลงครับ
แล้วถ้าเราขดซ้อนๆกันหลาย ๆ รอบเลย เป็นทรงกระบอกยาวๆ ที่เรียกว่าโซลินอยด์อันนี้จะเป็นยังไงต่อคะ
อ๋อโซลินอยด์นี่น่าสนใจมากครับ เพราะว่าสนามแม่เหล็กข้างในเนี่ย มันจะค่อนข้างสม่ำเสมอ แล้วก็เป็นแนวตรงเกือบทั้งหมดเลย คือมันจะคล้ายๆ กับสนามแม่เหล็กของแท่งแม่เหล็กถาวรเลยนะครับ เหมือนเราสร้างอุโมงค์แม่เหล็กขึ้นมาเลย ความเข้ม B ข้างในเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับว่าขดลวดมันแน่นแค่ไหน คือจำนวนรอบต่อหน่วยความยาว หรือ N แล้วก็ปริมาณกระแส I ครับ อันนี้แหละครับคือหัวใจสำคัญของแม่เหล็กไฟฟ้า ที่เราเอาไปใช้ในอุปกรณ์เยอะแยะเลย อย่างพวกเครนแม่เหล็กที่ใช้ยกของหนักๆ หรือพวกรีเลย์ในวงจรอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ครับ
อืม แสดงว่านอกจากกระแสไฟฟ้าจะสร้างสนามแม่เหล็กได้แล้วเนี่ย ถ้าเรากลับกันเอาลวดที่มีกระแสไฟฟ้าไหลอยู่ ไปวางในสนามแม่เหล็กที่มีอยู่แล้ว มันก็ต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับลวดแน่ ๆ เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ มันจะเกิดแรงมากระทำต่อลวดเส้นนั้นครับ ทิศทางของแรงเนี่ยเราก็หาได้จากกฎมือขวาอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน คือให้เราแบมือขวาออก แล้วให้นิ้วชี้เนี่ยชี้ไปทางทิศของสนามแม่เหล็ก B นิ้วกลางชี้ไปทางทิศของกระแสไฟฟ้า I ทีนี้นิ้วโป้งของเราที่ตั้งฉากออกมานั่นแหละครับ จะเป็นทิศของแรง F ที่กระทำต่อลวดเส้นนั้น
แล้วขนาดของแรง F นี่ล่ะคะ มากน้อยขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง
ขนาดของแรง F จะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับหลายอย่างครับ คือปริมาณกระแส I ความยาวของลวดส่วนที่อยู่ในสนาม L ความเข้มของสนามแม่เหล็ก B และที่สำคัญอีกอย่างคือมุมหรือซีตาระหว่างทิศของกระแสกับทิศของสนามแม่เหล็กครับ แรงมันจะมากที่สุดเลย เมื่อกระแสไหลตั้งฉากกับสนาม คือมุม เก้าสิบ องศา แล้วก็จะไม่มีแรงกระทำเลยถ้ากระแสไหลขนานไปกับสนาม คือมุม ศูนย์ องศาครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แรงอันนี้นี่เองสินะคะที่เป็นหลักการเบื้องหลังของสิ่งประดิษฐ์สำคัญมาก ๆ อย่างมอเตอร์ไฟฟ้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกลให้เราใช้งาน
ใช่เลยครับ นั่นคือหลักการสำคัญเลย มอเตอร์ไฟฟ้าทำงานโดยการให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านขดลวดที่วางอยู่ในสนามแม่เหล็ก พอมีแรงกระทำมันก็ผลักให้ขดลวดหมุนไปเรื่อยๆ เกิดเป็นพลังงานกลที่เราเอาไปใช้กับเครื่องเครื่องจักรต่างๆ นั่นแหละครับ นอกจากมอเตอร์แล้วเนี่ย แรงนี้ก็ยังเป็นหลักการทำงานของเครื่องมือวัดอย่างแกลวาโนมิเตอร์ ที่ใช้วัดกระแสไฟฟ้าแบบเข็มอะครับ แรงนี้แหละที่ผลักเข็มให้เบนไป แล้วก็ในลำโพงด้วยครับ ที่เปลี่ยนสัญญาณไฟฟ้าเป็นแรงผลักกรวยลำโพงให้สั่น จนเกิดเป็นคลื่นเสียงให้เราได้ยินกัน
สรุปจากที่เราคุยกันลงรายละเอียดวันนี้ ก็ชัดเจนเลยนะคะว่า ไฟฟ้ากับแม่เหล็กนี้เชื่อมโยงกันแบบแยกไม่ออกจริง ๆ กระแสไฟฟ้าสร้างสนามแม่เหล็กได้ แล้วสนามแม่เหล็กก็ส่งแรงกระทำต่อกระแสไฟฟ้าได้ด้วย ซึ่งกลายเป็นพื้นฐานของเทคโนโลยีสำคัญสำคัญเยอะแยะรอบตัวเราเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจให้เราเก็บไปคิดต่อนะครับ คือปรากฏการณ์ในทางกลับกันเนี่ยมันก็เป็นจริงด้วยเหมือนกัน นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงสนามแม่เหล็ก ก็สามารถสร้างหรือเหนี่ยวนำให้เกิดกระแสไฟฟ้าในขดลวดได้เหมือนกันครับ หลักการนี้เราเรียกว่ากฎการเหนี่ยวนำของฟาราเดย์ซึ่งอันนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญของพวกเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหรือ generator ทั้งหลายก็ถือเป็นอีกด้านหนึ่งของเหรียญในความสัมพันธ์อันน่าทึ่งระหว่างไฟฟ้ากับแม่เหล็กนี่แหละครับ